สามแยก ปากหวาน โดยบิ๊กโคล่าอร่อยมาก ซ่าสดชื่น ไม่มีคาเฟอีน
สวัสดีครับ ผมมาแล้วครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ผมไม่ตายครับ
<laughs> ผมอะไรบอกว่าเขาจะต้องเตรียมอะไรไว้เยอะแยะเลยกว่าจะจัดจัดเรียงอ่าองค์ท่านเน็กกลับไปได้
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ครับ
ผมทราบมาว่าเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่
ครับผม
ครับ
ผมที่ผมเบี้ยวงานเนี่ย
ฮะฮะฮะ
ครับ
เพราะว่ารายการเราสนุกมาก เอาเอาซะไม่กล้ากลับมาเลย
<laughs>
ครับครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างสองวีคที่ผ่านมาครับ
โอ้ เหตุการณ์โอเคครับเอ่อใจร่มๆดีครับนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ดีเจโบมานั่งทำหน้าหล่อเหลาแทนนะ
ดีเจโบมา ใช
มันไม่ทำอะไรเลยนะ
่
มันมันนั่งมองกล้องอย่างเดียวเลย
อย่างนั้นเลย
อ๋อ
เราให้มันนั่งมองอย่างเดียว
ครับครับ
ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่รายการเราไม่มี
ใช่ใช่
นั่นคือคนหน้าตาดี
ถูกต้อง
ไม่มีสักเสี้ยวใจที่คิดถึงกูเลย
มีมีครับเพราะว่าผมอะแต่ใจเต้นอยู่ตลอดเวลาครับนะครับ
<laughs> มีแหม อืม
กลัวผมเป็นอะไร
ว่า ว่ากลัวเอ่อกลัว
<laughs>
จะตบเร็วๆตามภาษาใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่กลัวว่าเออนะจะหนาวไหมแล้วแผ่นดินญี่ปุ่นเขาจะไหวไหมเพราะว่าเขาคงรับไม่ได้
เออ ใช่ ฝนจะเออ ครับ อ๋อหมายถึงน้ำหนัก
แผ่นดินไหวฮะ
ครับ อ๋อ ที่มันไหว
ไหว
ก็เพราะ
คือแผ่นดินมันแผ่นดินแผ่นดินอาจจะไม่ไหว
นี่แหละฮะ สุดตัวสูบ
ครับ
ธรณีสูบ แล้วสูบลงไปแล้วถุยผมขึ้นมา
โอ้โห
ก็เลยเกิดแรงกระเพื่อม
ไม่รับอ่ะ
อ่า
ถือว่าเบื้องล่างไม่รับ
ยังไงฮะนะฮะเล่าให้ฟังหน่อยคือจริงๆผมไม่อยากตลกกับเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันคือโศกนาฏกรรมของมนุษยชาติอีกหนึ่งครั้งเลยทีเดียวนะ
เออมันเกิดอะไรขึ้น เออจริงจริงจริง ครับ
แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะพยายามรักษาจิตใจตัวเองโดยการพยายามตลกเข้าไว้
ใช่ครับ
อืมมันเป็นยัง
เพราะว่าที่
อ๋อ
ไงมันเป็นไงบ้างนะ
ผ่านมานี่ผ่านเรื่องโอ้โหเริ่มประสบการณ์แบบว่าลืมไม่ลงหลายอย่าง
เออเออเออ
คือน้าไปอยู่ญี่ปุ่นกี่วันอะไรยังไงอ่าเล่า
ครับ
คือในทริปนี้เนี่ยผมเดินทางไปญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่หก
ฮะฮะ
เช้าวันที่หกนะครับแล้ว
ครับ
ครับครับ
ก็มีกำหนดการจะกลับสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดก็คือเมื่อวันเมื่อวันศุกร์
อืม เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม
นะครับ
ครับ
กำหนดจากบินบินออกจากญี่ปุ่นเนี่ยประมาณห้าโมงเย็น
ครับ
ห้าโมงเย็นซึ่งห้าโมงเย็นก็คือสามโมงเย็นของเราเ
อืม
ครับครับ
พราะว่าญี่ปุ่นจะเร็วกว่าเราสองชั่วโมง
ครับผม
นะครับทุกอย่างในญี่ปุ่นนั้น อาอากาศดีสวยงามมาก
ปกติไป
ปกติ
อืม
ปกติ
ผมไปผมไปญี่ปุ่นเอ้ยผมไปโตเกียวแล้วก็
ครับ
อืม
เป็นจังหวัดข้างไปโอซาก้า
อืมอืม
โอ
ก่อนลง
อืม
ซาก้า
ที่โอซาก้าเพราะ
อืม
อ่า
ครับ
ว่าการไปญี่ปุ่นเนี่ยมันลงได้สองที่คือโอซาก้ากับกับโตเกียว
ครับ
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 นะฮะผมไปลงที่โอซาก้าก่อนโอซาก้าก็มีหิมะตกหลอมแหลมบรรยากาศดี
อืม ครับ
คือไปญี่ปุ่นเนี่ยเห็นทุกสภาพอากาศแดดออกฝนตกมีหิมะ
อืม
อืมอืม
บรรยากาศสวยงามผู้คนเป็นมิตรคือเป็นทริปที่มี
โอ้
อืม
ความสุขมาก
ครับครับ
ครับ
ผมเนี่ยไปถ่ายหนังสั้น
อ๋
อ่า
ไปถ่ายเองนะไม่
อ
ครับครับ
ได้ไปถูกถ่ายไป
อืมอืมอืม
อ่าอ่า
ครับ
ถ่ายหนังสั้น
อ่าอ่า
ครับ
ไปทำให้หลอดรายการแล้วก็ถือโอกาสทะเลถลายเที่ยวไป
อืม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 
อ่า
เสร็จปั๊บ ในวันที่สิบเอ็ดที่จะเดินทางกลับเนี่ย
ครับ
วันกลับเลย
ก็เป็น ก็เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์
อืมอืม
อ่าอ่าแผ่นดินไหว
ครับ
อืม
คือ คือผมอยู่ในโตเกียว
เขามีเตือนภัยหรือเขาอะไร
อืมอืมอืม
ผมอยู่ในโตเกียวแล้วก็เวลาเราจะไปที่
อ่าอ่า คุณอยู่ในโตเกียว
ครับ
เราจะออกไปสนาม
ไส้ไส้
ใช่
สนามสนามบินนาริตะ
ครับครับครับ
อ๋อ
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชิบะ
ขอโทษครับครับผม
ครับ
อ่าถ้าจะตลกว่าไส้อะไรก็จะได้จะได้เอาครีมหรือเอาไข่ดี
เออ เออ เออเออเผือก
ทุย
ครับแต่เมืองที่มันอ่าไอ้ไหวๆนี่มัน
ครับ
เซนได
มัน อ๋อเซนได
เซนไดฮะ
อำ
เซนไดคือจุดศูนย์กลาง
อำเภออะไรมิยาบิมิยากิเออ
มิมิยากิมิยางิมิยางิ
เมียกิ
มิยากิมิยากิ
ฮะ
ฮะ
ก็คือว่าผมออกจากโตเกียวเนี่ยเพื่อไปที่ชิบะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือนสุวรรณภูมิเนี่ยเพราะ
ครับ
อ่าอ่า
ว่าเพราะ
อืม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 
อ่าอ่า
ว่าสนามบินเขาไม่ได้อยู่ในโตเกียว
ครับครับ
ครับครับ
ห่างออกไปประมาณ
เขาห่างไปหน่อย
ประมาณชั่วโมง
อืม
อันนี้คือนาริตะใช่ไหมนะ
หนึ่ง นาริ
ครับ
อ่า
ตะฮะ
อืม
นาริตะ
เพื่อไปขึ้นบิน
อืม
ปรากฏว่าผมไปถึงสนามบินปั๊บ
ครับ
อืม
ตอนประมาณสามโมงเย็น
ครับ
อ่าเวลาที่นั่น
ครับผมก็ยก
ครับ
ทุกอย่างยังปกติไม่มีฝนไม่มีอะไรมา
ไม่มีฝนไม่มีทุกอย่างปกติมาก
อะไรวะ
อืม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 
ผมก็ยกกล้องถ่ายผมจะถ่ายหนังสั้นเหมือน snapshot เป็นแบบ
อ่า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 ครับ
อ่าอ่า
เป็น trip journey ก็
ครับเป็นช็อตช็อตอ่า
ครับครับ
ถ่ายไป
อ่าอ่า
ระหว่างที่ผมกำลังถ่ายอยู่เนี่ย
ครับครับ
เฮ้ย
พื้นมันก็สั่นงึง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 งึ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วจังหวะเรากำลังโอ้โห
โห
ถ่ายอยู่เลยงึงงึงงึกปรากฏว่าผมก็ถามไกด์ว่าเฮ้ย
ครับ
นี่มันเหตุการณ์ปกติหรือเปล่า
เออเออเออ
ไกด์ก็บอกโอ้ปกติญี่ปุ่นเนี่ยมีประจำ
ครับ เจอบ่อยเจอ
อ๋อ อ่า
เจอ
บ่อย
อ่าอ่า
บ่อย
เขาเป็น
อ่าอ่า
พอสักพักงึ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 กคลอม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 ชักแรงไว้
เกาะอะไรอย่างงี้ เออเออ เออ
แล้วคือข้อดีก็คือญี่ปุ่นเนี่ยอาคารบ้านเรือนเนี่ยเขาสร้างมาสร้างมาเพื่อรับแผ่นดินไหว
เขาโยกตาม เขาโยกตาม
ครับ
ฐานเป็นสปริงมันโยกตามแ
เออมันโยก
อ๋อ
ต่
ตาม
เหรอ
ข้อเสียก็คือมันน่ากลัวมากเพราะมันโยกชิบหาย
ยังไงฮะ
ใช่ใช่ใช่
เลย
คือน้าเห็นว่าตึกมันส่ายอย่างนี้
ใช่
ปึ๊กปักผมสายเลย
เลยเหรอ โอ้โห
ซะจน
ผมดูในไอเนี่ยในใน YouTube อะสถานี
ครับ
เอ็น เอช เค อะมันโยกแบบโยกอะ
ครับ
โยกเลย
โยกอะ
เหมือนเหมือนไอ้เกมที่เราเกมต่อตึกที่เราดึงออกทีละอันทีละ
หืม เออ เออเออเออ
ใช่
อันไอ้เจงก้าอะไรอย่างนี้
ไหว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 อย่างนั้นเลย
มือผมด้วยสัญชาตญาณคนทำทีวีมือผมก็ record อยู่อย่างนั้น
เออเออเออ
เออเออ
พอมันเริ่มโยก
ครับ
สักพักเสียงก็เริ่มกรี๊ด
เออเออ
คนก็เริ่มวิ่งหนีออกจากจากจากสนามบิน
จาก ครับ
โอ้โห
ผมก็อ่ะกูลาละ
เออ
กูวิ่งด้วย
ไม่เอาแล้วถ่ายเถยไม่เอาแล้ว
กระ กระเป๋ากระเป๋าไอ้ไกด์ไอ้ไกด์ที่บอกว่า
ปกติดี
ปกติเนี่ย
ปกติดี
ช่างแม่งแล้วล่ะ แล้วปรากฏว่าไอ้ไกด์ที่บอกปกติดีนะ
ครับ
แม่งวิ่งนำกูออกไปเลย
คนแรกเลยคนแรกเลย
ผมผมถ่ายใน วี ที อาร์ เนี่ยเห็นหลังมึงเลย
เออเออ
เอาไหนมึงบอกปกติดี
เออเออเออ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าในที่ที่ผมอยู่เนี่ยเป็น terminal ของผู้โดยสารขาออก
เอาขาออก
โอ
ระหว่างป้ระเทศ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีชาวต่างชาติ
อืม เขาก็ตกใจ
อืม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 
เขา
ด้วยนะ
อืมอืม
ตกใจคือคนญี่ปุ่นคงไม่ตกใจ
อ่าอ่าอ่า
ครับครับ
แต่ชาวต่างชาติก็แบบเกิดโกลาหลก็วิ่งหนีก่อน
อ่าอ่า วิ่งก่อนอ่ะเออ
เออเออ
ข้างนอก
เออเออ
เออ
ผมก็วิ่งตามไปก็ถ่าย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 
เพราะตามลักษณะแผ่นดินไหวนี่ต้องออกไปหาที่โล่ง
ครับ
ฮะ
ครับครับ
อืม
พอออกไปสักพัก
อืม
ก็ก็ทุกอย่างก็สงบลง
เงียบ
อืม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 
อ๋อ
โอเคเอาวะพวกเรากลับเข้าไปใหม่
เออเออ
อืมอืม
พอกลับเข้าไปครั้งที่สองเท่านั้นแหละ
ครับนะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยทราบภายหลังว่าประมาณ เจ็ดจุดหกริกเตอร์
อ๋อเจ็ดจุดหกอืมก็ก็ถือว่า
โอ้ก็ถือว่าแรงถือว่าแรง
ถือว่าแรง
แรงแล้ว
ละถือว่าแรงละ
ถือว่าแรง
พอกลับเข้าไปครั้งที่สอง
สักพักกำลังต่อแถวอ่ะ
อ่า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 
เช็คอินเสร็จปุ๊บ
ครับ
กลับสู่สภาพเดิม
กระเป๋า กระเป๋าผมเข้าไปในระบบเรียบร้อยได้ boarding pass เรียบร้อยแล้ว
อ่าอ่า อ่า
อ่าอ่า
อ่า
กำลังเดินเล่นเอาวะ
boarding pass ตั๋วอืม
ใส่ราเมงสักชามไว้
อ่า
อ๋อชิลแล้ว
ก่อนขึ้น
อ่า
สบายสบาย
เครื่อง จักจักจักครั้งที่สองทีนี้กูเกียร์หมาแล้ว วิ่งออกมาเลย
ครับ
วิ่งออกมาอยู่ข้างนอกกันเลย
คราวนี้มันมันแรงกว่าเดิมอ่ะ
ครับครับราเมงราเมงนะฮะราเมง
เออราเมง
ฮะราเมงช่างแม่งนะฮะ ราเมงก็คือลายาว
ลาแม่งก่อน
ออกมาอยู่ข้างนอกทีนี้ ทีนี้อาจารย์หน้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ฮันโนสวยจังเลย
อ๋อสมมติว่าสมเด็จสตนาเชื่อสิยี่ว่าเด้พอสมมติอะไรของมึง
เออ เออ จะบอกให้กูอยู่หรือกูออก
อ่า
แล้วคือมันโกลาหลตรงที่อย่างที่บอกตรงนั้นเนี่ยคือคนทั้งโลกอ่ะ
ครับ
ครับ
ฮะฮะ
หลายชาติหลายภาษาอยู่ตรงนั้น
ครับครับ
โอ้โห
คือมันเป็น ขาออก
เออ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 
อืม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 
ทุกคนก็วิ่งหนีตายกันลงมา
อืมอืมอืม
เออเออเออ
ปรากฏว่าทีนี้เนี่ยจับใจความได้ว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องแบบว่าอพยพลงกันไปข้างล่าง
ครับ
ฮะ
มันเหมือนสุวรรณภูมิคุณเห็นไหมฮะมันจะอยู่ข้างบน
อืมอืมอืม
อ่า
อยู่แบบชั้นลอยลอย
ชั้น
อ่าชั้นลอย
ไว้
ลอยๆเขาก็ให้เดินจากจะเดินจากทางเท้าเนี่ยระยะ
ชั้นลอย
ครับ
ทางประมาณประมาณเกือบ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 กิโล
ครับครับ
เออเออ
เดินลงมาข้างล่างที่ลานจอดรถ
อ๋อที่ลานจอดอ่าให้มัน
ครับ
ซึ่ง
ปลอดภัย
ซึ่งโชคดีมากเครื่องบินของเราคือขาออก
อ่า
เออ
แต่เครื่องบินที่เข้ามาเนี่ยทุกคนต้อง
ลงไม่ได้
ทุกคนเนี่ยต้องถูกเกณฑ์ไปอยู่ในรันเวย์เลยนะ
โอ้โห
อ๋อ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้โดยสารในขาออกส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็จะเตรียมบินออกจากญี่ปุ่น
อ่าถูกต้อง
อืมอืมอืม
ก็จะถอดเสื้อกันหนาวใส่
อ่าอ่า
อ๋อ
กระเป๋าไปเรียบร้อย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าไม่พร้อมไม่พร้อมอยู่ไม่พร้อมอืม
ไม่ไม่ไม่เคยมีใครคิดว่าต้องมายืนข้างนอกอีกแล้วนอก
อ่า
อืมอืม
นอกจากออกมาสูบบุหรี่
อืมอืมอืม
ถูกก็แป๊บเดียวถ้าสูบบุหรี่
ปรากฏว่าเอาละเว้ยภัยธรรมชาติละ
อืม อืมอืม
อืมอืม
ตอนนั้นศูนย์องศา
ครับโอ
โอ้โห
ประมาณสี่โมงเย็นเริ่มมีแดดสิ่งที่ทุกคนทำก็คือออกมายืนตากแดด
้ อืมอืมอืม
ออกมายืนตากแดด
<laughs> เพราะ เพราะเสื้อหนาวไหลไปกับสายพานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ออกมายืนตากแดดผมก็
เออ
เออ
เป็นเป็นคนไทยตาดำๆ
ครับ
ที่เริ่ม
<laughs>
ครับ
ยืนตากแดด
แล้ว
อ๋อ
สักพัก
อ่ะด้วยสภาพคงไม่ค่อยได้เจออากาศหนาวด้วย
เสื้อเป็นเป็นเสื้อยืดตัวหนึ่งแล้วก็เป็นแจ็คเก็ตโง่ๆที่
เออ ครับ
อ่า
ใส่เอาหล่อ
อ่าใส่เอาหล่อใส่เอาหล่อ
เอาหล่อเอาหล่อ
คือไอ้แจ็คเก็ตที่ใส่ในเมืองไทยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอออ่าอย่างงี้อย่างงี้
เออเออเออไม่ได้กันอะไรเลย
อย่างเงี้ย ที่ญี่ปุ่นถือว่าเอาหล่อ
ไม่ได้กันอะไรเลยครับ
ครับนี่อย่างที่ผมใส่อยู่คือ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใส่เอาลุก
ครับ
เริ่มให้ไม่ค่อยดีแล้วเว้ย
ฮะ
หลายชาติหลายภาษาประเทศที่ขี้อายน้อยหน่อยก็เริ่มนอนลงบนพื้นพื้นยาง
เออเออ
นอนเลย
มะตอย
อ๋อ
อะนะ
เพราะว่าเอาความร้อนจาก
อ๋อ
อ๋
พื้น
ประเภทประเทศไหนนำนะประเภทไหนประเทศไหนที่ล้มตัวลงนอนก่อน
อ
ฝรั่งเลยลงเลย
ฝรั่งอ๋อ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยไอ้บ้าเราไม่ได้ถูกสอนมาพื้นมันสกปรก
เออ
เออเออ
เออ
กูนอนตามเลยคนที่สอง กวดเต็มแขนเลยเอาไว้เอาอุ่น
เออ
โหต้องมาอยู่กันกลางแจ้ง
ครับ แล้วแล้วแล้วนานไหมฮะที่น้าไป
อืมอืมอืม
คนประมาณหมื่นคนประมาณหมื่นคนอยู่แล้วทุกอย่างเนี่ย
ตากลมหนาวอะ น้าไม่ทำอย่างนี้ก่อนละครับ
ฮะ
ยังไงครับแปะ
ที่ก็บอกว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อเนี่ยมันจะหายหนาวแล้วลองประเทศแรกเลยฮะ
ครับ
คุณจะบ้า
ประเทศไหน
ใครใคร
ลองไปคุยกับรัสเซียลองดีลกับรัสเซียก่อน
เออ ใช่ดิว
ใครจะไปปี้กันตอนนั้นไม่มีอะไรหรอก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> หมายถึงหมายถึงนั่ง
ไม่ใช่อย่างนั้น โอ้ย ถอดเสื้อแล้วอยู่ใกล้ๆกัน
เออเอาเสื้อห่มให้กันอย่างนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนจากถอดเสื้อมากูยืมตัวดีกว่า
เออ
เสร็จปั๊บ
<laughs>
ทุกคนเขาเรียกว่าภาวะนั้นเรียกว่าทำตัวไม่ถูก
ครับ
ครับ
ทุกคนก็เริ่มยืนแล้วแบบว่าเริ่มยืนกอดตัวเองแล้วก็มองว่าจะเอายังไงวะ
เออเออ เออเออเออ
ฮะฮะ
เป็นชั่วโมงอยู่อย่างนั้นคนก็เริ่มจับกลุ่มกันเป็นหมื่นๆคนอยู่กันเป็น
ครับครับ อืมอ
โอ้เป็น
หย่อม
ืมโ
เออเออเออเอ
ๆเต็มเต็มลานจอดรถ
ห
ครับ
แล้วมันไหวอีกไหมนะตอนที่น้าออกมายืนข้างนอกอ่ะ
เออมีอีกไหม
มันก็พึบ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 
โอ้โห
อ๋อมีนิดหน่อย after shock
ทุก ทุกสิบนาที
โอ้
อืม
เป็นคลื่น
โห
ครับ
เบาๆ
แม่งน่ากลัวนะ
เออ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 
เราก็พยายามมองไปที่กระจกสนามบินนาริตะ
มันจะหล่นไหม
มันก็กระเพื่อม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 
โอ้โห
แต่ไม่ไม่แตกไม่โ
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แต่มันป้องกันดีอืม
อ้โหนี่คือญี่ปุ่นนะนี่คือญี่ปุ่นนะ
สักชั่วสักสองชั่วโมงผ่านไปแล้ว
อืมอืม
ครับ
เริ่มมองฟ้าเอาไว้ให้ห้าโมงกว่าแล้วที่ญี่ปุ่น
ครับ
เออ
หกโมงมืดแล้วนะ
ครับครับ
มืดอ่ะครับ
ห้าโมงกว่า
อืม
ไอ้ก้อนนั้นนี่ดำมาเลยนี่เมฆฝนนี่หว่า
เอ้าเหรอ
อืมอืมอ๋อเห็นเห็นมาไกลๆอืมอืม
เห็นเลยเอาละฝนเริ่มอากาศเริ่มเริ่มแปรปรวน
ทะมึนทะมึนมาคุคล้ายๆ
ครับครับ
แล้ว
ใครเคยดูอ่าการ์ตูนญี่ปุ่นสมัยก่อน
อืม ครับ
บรรยากาศมาคุ
เมฆจะมาแบบนั้นเออ
อืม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 
แล้วนกก็บินแบบ
บินกลับบ้านบินโอ้โห
บินบ้าบออ่ะ
เออ
ฉวัดเฉวียง
บินบ้าบอแล้วก็เลยบอกว่าไอ้เราก็ดูหนังบ้างถ้านกนกบินบ้าบองี้เกิด
เออเออ
ถูก
เหตุร้ายแน่ๆทีนี้สักพักเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นรถตำรวจก็มาเลย
ไม่ธรรมดาละ
ครับ
ครับ
ตำรวจญี่ปุ่นก็ขึ้นไป
ออเนปอเนปอ
อืมอืม
ขึ้นไปอยู่บนบนบนบันได
เนปอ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 เน
ครับ
เอาแล้วว่าอย่างน้อยมีเจ้าหน้าที่มาประกาศแล้วเรา
ปอเน
อืม
รู้เราต้องทำยังไง
อ่าอ่า
ครับ
มันก็ถือระโขงเลย
อ่า
เออ
ก็แน่เซนซีซาเทวาดาตอนนั้นแน่อาจจะต้องคิดว่าอะไรของมึงวะ
คือช่วยประประกาศภาษากลางได้ไหม
คือมึงภาษาอังกฤษยังดีนะ
แล้วบรรดาชาวต่างประเทศก็
เออ
งงดิ
What what's this what's
เออ
เออ
that
เออเออเออ
What do you mean อะไรก็
เออเออเออ
ทุกคนก็งง
เออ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 
วิธีการก็คือว่าเราก็คอยสังเกตละ
น้าไม่ใช้จังหวะนี้สวมรอยล่ะ
ครับ
ฮีบอกว่า
เออ
อวสานโลกแล้ว
ปลอดภัย แล้วเอออะไรอย่างงี้
make make love make love now
ให้เป็นรวมตัวที่ชายหาดได้เลย
ผมก็ยืนอะไรของมึง
เออ
เออเออเออ
เริ่ม
เออ
เออเออ
ก้าวร้าว
นี่ไปกี่คนเนี่ยนี่ไปกี่คน
เออเออ ทริปนะ
ก็ไปกันไปกันสองสามคน
โอ้
โอ้ตายแล้ว
โห
แล้วแล้วเสร็จแล้วเสร็จปั๊บอะไรของมึงแล้วเสร็จ
เหงา
เออเออ
เออเออ
แล้วปั๊บ ปรากฏว่าเราก็เริ่มสังเกตเอาไว้คนส่วนใหญ่ไปไหนก็ไป
เออเออเออ
ครับครับ
โอ้คนส่วนใหญ่ก็แห่กันไปเข้าร่ม
ล่ม
เพราะว่า
อ๋อ
อ๋อฝนจะอ๋อ
ตำรวจเนี่ย จับใจความภายหลังว่าตำรวจบอกว่าหาที่ร่มอยู่เพราะฝนกำลังจะมา
อ๋
อ๋อ
พอหาที่ร่มอยู่สนิท
อ
ครับครับ
พอมันเริ่มห้าหกห้าโมงเย็นหกโมง
เออ
ฟ้าเริ่มมืดฝนเริ่มปลอยแล้ว
เออเออ
อืม
ทีนี้ไอ้จากที่กลัวว่าอาคารจะถล่มตอน
ครับ
อืม
นี้คนไม่กลัวละเ
อื
อืม
พราะคนกลัวจะหนาวตาย
มมาหลบฝน อ๋อใช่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 
อืมอืม
แย่งกันเข้าไปในสนามบินอีกรอบหนึ่ง
ทั้งฝนทั้งหนาวเออ
อืมอืมอืม
ตำรวจก็กันไม่ให้เข้า
เออเพราะว่ามันอันตราย
อ๋อ
มัน
อยู่ใช่ไหม
อันตราย
อันตราย
เออเออ
อันตราย
ไหมทีนี้กูไม่สนละกูกระจกบาดตายดีกว่าหนาวตาย
เออเออ
ทุกคนแย่งกันเข้าเข้าไปอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วในสนามบินเนี่ยเปิดแต่ไฟฟ้าเพราะทุกระบบปิดหมด
อ๋อใช่ครับ
อืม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 
ไม่มีฮีตงฮีเตอร์
เออไม่มี
ก็เป็นพื้นเย็นๆ
โอ้โ
โอ้โ
ก็คือ
ห
ห
ย้ายสถานที่หนาวแต่เขาเขาบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยไม่เลวร้ายถ้ามีลม
อืม
อ๋อใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืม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 
ข้างในเนี่ยมันไม่มีลม
อ๋อค่อยๆยังชั่ว
ครับครับ
บรรดานักท่องเที่ยวคนจากทั้งโลกมันหมื่นคนก็แห่เข้าไป
อืมอืม
ยัดเข้าไป
แล้วก็ยืนทำตัวไม่ถูกอยู่ในสักพัก
อืมอืม
เอาละสักพักเราไม่รู้เลย
ครับ
ว่าเราต้องไปไหนทำยังไงสนามบินจะเปิดได้กี่โมงอะไรยัง
เออ
โอ้โ
ไง
เพราะเขาไม่ได้ประกาศว่าจะ
ห
delay หรือจะกลับมา
ไม่
ไม่มัน
ใช้ได้ใหม่อะไร
ประกาศ
มันมัน
ไม่มีเลย
เขาปิดสวิตช์แล้ว
ถึงแม้เขาประกาศแต่เขาก็สเน่โจโนจิโน
<laughs>
คีโนชิโน
แล้วก็
ก็งงอีก
ไม่ ไม่มีเจ้าหน้าที่สายการบินของเราเลย
ครับ
เออ
มีแต่เจ้าหน้าที่ของ เอ เอ็น เอ All Nippon Airways
ครับ
เขาเคยเดินบอกเลยแล้ว
อ๋อ
อืมอืมอืม
ก็แล้วก็อาศัยไปม่วนเนียนไกด์กรุ๊ปทัวร์
เอาไปกรุ๊ปอื่นเอาไปถามไป
กรุ๊ปอื่นกรุ๊ปอื่น
ไทย
ถามคนไทยกรุ๊ปอื่น
ไกด์ก็เดินมาบอกเป็นระยะระยะว่าแต่
เออเออ
อืมอืม
ก็แต่เขาก็ไม่มีการบอกอะไรเลยแต่รู้แต่ว่าไปไหนไม่ได้
ครับครับครับ
อืม
ข้อเสียของของแผ่นดินไหวคือว่า คือถ้าเกิดเป็นพายุถือว่าเราอยู่ในสนามบินเนี่ย
พายุเข้าพายุเข้าแรงๆอย่างเงี้ยอืม
อยู่ในสนามบินเนี่ยแล้วการบินเครื่องบิน cancel เพราะว่าพายุหิมะลงหรือ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ครับ
พายุเข้าเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
เขาจะส่งเรากลับโรงแรม
อ๋
อ๋อ
แต่ตอนนี้เนี่ยในเมืองเนี่ยเป็นอัมพาตแล้ว
อ อ๋อเขาไม่ให้อยู่ในตึกเลยใช่ไหมนะ
อ๋อไฟเฟยก็ไม่ไม่ไม่มีเออ
ใช่ ในเมืองโกโตเกียวเนี่ยรถไฟเนี่ย
อืมอืม
หยุดหมดถูกต้อง
cancel หมด
ครับ
ทุกคนขึ้นมาบนถนน
อืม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 
อืมอืมอืม
แล้วถนนรถก็ติดระบบโทรศัพท์ก็ล่มทั้งญี่ปุ่น
ใช่ระบบโทรศัพท์หยุดเลย
โอ้
คือพูดง่ายๆว่าห้ามไปไหน
อืม
ครับ
ใครอยู่ตรงไหนให้อยู่กับที่
อืมอืม
เออ
ครับ
นั่นหมายความว่าเราอยู่นาริตะเราก็ต้องอยู่ที่นี่
ครับ
อืม
คนอยู่ในเมืองก็ต้องอยู่ในเมือง
อืมอืมอืม
ฮะ
โดนกักบริเวณเขาก็ห้ามรถเข้าห้ามรถออก
ครับครับครับ
อืมอืมอืม
เราก็อาชีพหายแล้วแล้วยังไงเนี่ย
อืม
เออเออเออ
ก็ไม่รู้เลยต้องยังไงจะได้กลับกี่โมงไม่รู้เลย อะ
คอมพิวเตอร์ก็ไม่ run นะเนี่ย
เออ
ไม่
ชิปหาย
เออ
รันไม่
ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
<laughs> เสร็จปั๊บ
โอ้โห
ขอโทษนะ
เอาซะสำลักเลย
ขอโทษครับ
ก็เริ่มค่ำมืดค่ำมืด
ครับครับ
ครับ
อ่าเจ้าหน้าที่ก็เริ่มให้การช่วยเหลือเริ่มมีแจกน้ำ
ฮะฮะ
ครับ
แจกน้ำแจกขนมปังแครกเกอร์เป็นหลอด
ผมว่าเขาควรคืนตังค์พี่เน็กด้วยเนี่ย
อืมอืม
ๆทำไมฮะทำไมฮะ
โคตรน่ากลัวเลยพี่
เออเออ
เออ
แจกน้ำแจกอาหาร
ฮะ
ครับ
แล้วก็เริ่มกั้นโซนใครป่วย
โอ
เออเออ
ก็จะมีผ้าห่มแจก
้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ปรากฏว่าไอ้พวกชาวต่างชาติโชว์ไอกันใหญ่
โอ้
อ๋อ
เลย
ป่วย
โอ้โอ้ยโอ้ย
ใครไอจะได้นอนอุ่น
เออ
เออโบไอกันโคลกโคลกโคลก
เออ
ผมคิดในใจอยากหาก้อนหินฟาดหัวตัวเอง
เออ
เออ
เหลือเกิน
ให้แตกให้แตก
เออเออ
จะได้เข้าไปนอนในโซนอุ่น
ให้แตกสักโบ๊ะหนึ่งเออ
เออ
สักพักคนก็เริ่มร้องกระจองงองแงฝรั่งฝรั่งก็เสียขวัญร้องไห้
โอ้
ครับ
บรรยากาศก็หดหู่มาก
อืม อืม
อันนี้ผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วนะตั้งแต่เริ่มไหวเนี่ย
ก็หลายชั่วโมงอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่ง
โอ้โห
สองสามชั่วโมงแล้วอะ
เสร็จแล้วปุ๊บ
เออ
เออ
พอเริ่มค่ำเริ่มค่ำก็มีการแจกแจกถุงนอน
ครับ
ครับ
อ๋อนึกว่าแจกถุง
ถุงอ๋อถุงยังชีพฮะแปะฮะ
ซากามิ
ถุง
แจก
สากามิ
โอ้โหแจกของดีแจกของดีด้วย
หอยโอทูโอ้โหซากามิ
แจกถุงนอน
อืมแจกถุงนอน
ครับ
ซึ่งถุงนอนถุง
ครับ
ครับนะครับ
นอนถุงนอนเนี่ย
ครับ
เอาไว้ห่ม
น้าพยายามจะคิดถึงเรื่องนู้น
ห่มเอาไว้ห่มแก้เขินเท่านั้นเอง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้มีความอุ่นเหี้ยอะไรเลย
ครับครับ
บางบางบาง
ครับครับ ครับบางบางบางแบบแบบรุ่น
บางๆเลย
เออ
บางด้วย
แจกกันสีฟ้ากันเลย
ไอ้เผือกยานำดิเออ
เออเออ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้คนไทยก็เริ่มมีการการกั้นเขตแดนประเทศไทย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ่าคนไทยมารวมตัวกันตรง
อ๋ออ่า
เออ
นี้
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออ
เพื่อจะได้สื่อสารเรื่องเพราะตอน
อ่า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 
คือใครเป็นไกด์เนี่ยจะ popular มาก
อ่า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 
อ่า
คนไทยก็มีการ
คนจะเข้าไปคุยเออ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 
กั้นเขตแดนประเทศไทย
ครับครับครับ
มันจะมีทั้งทั้งพวกที่กำลังจะกลับกับพวกเพิ่งมาก็
ครับ
อ๋อ
มารวมตัวกัน
โอ้พวกเพิ่งมานี่ผมว่าสยองกว่า
อืม
ครับ
เออเขาลงได้เหรอเนอะ
เออเออ เออลงได้